ขุนแผน ซึ่งแพ้ช่วงนี้อยู่ในช่วงบอลโลก ได้แพ้พนันบอล และถูกจับขังคุกอยู่
ไอ้เหี้ยมดเยอะ
เจ้าหมื่นช้ากำลังเดินทางไปงานปาร์ตี้ของเพื่อนๆ
เฮ้ย ไงลูกพี่มาแล้วเว้ย
โอ้ย
กู
น้ำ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  เดี๋ยวดิ มาน้ำน้ำ กินซะหน่อยจุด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  ฟินฟินฟินยังเหม็นเลย
เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
บุหรี่กระดาษ เฮ้ย
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
พี่ช้างขาเดี๋ยวเราไปหาลูกก่อนนะคะ ลูกมีปาร์ตี้อ่ะพี่ช้าง
ไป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 ไหนกัน
เออเนี่ยที่โรงเรียนน่ะเรียนภาษาไทยกับใครวะ
ก็ปัทมาพรไง
คนไหนวะ
ไอคนที่สวยๆอ่ะ
อ๋อคนนั้นแหละ ใจดีใจดีใช่โอ้ใจดีมากให้เกียรติก็ให้เกียรติโอ้งานงานก็ดี
เลยคนเรียนกับเขาถ้าต้องจะเรียนได้ตีชัวร์เลย
เออพ่อแม่เรียนเขาอ่ะใช่ใช่ทำไมตั้งใจ
อ้าวแม่
อ้าวลูก
มาทำอะไรอ่ะแม่
ก็มากับผัวเนี่ยลูก
อ๋อมากินด้วยกันมาแม่
ได้นะแต่แม่อยู่ได้แค่ห้านาทีนะลูก
แม่น้องขายเส้นที่ไหน
มองไงวะ
เฮ้ยทำอะไรลูกน้องกูวะ
น้องเจอกันที่บ้านนะ
เฮ้ย
บังคมทูลท่านล้านภาษา ข้าน้อยโดนรังแกมา ท่านต้องจัดการขุนจมูกช้าให้ข้านะ
ได้ข้าจะพาเจ้า ไปเป่ายิงฉุบ
รับ
คำบัญชา
วันตัดสิน
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
ท่านข้าชนะแล้ว
ต้องแพ้ตามโบทนะ ทหารจับตัวมันไป
ไป ไป
ท่าน ท่าน อย่า
ไป
อย่าค่ะ ลูกหมื่นช้า แม่ขอเธอนะ ไว้ชีวิตขุนช้างเถอะ
ไอ้อ้วนนั่นน่ะนะ
นะ
ช่วยมันเพื่อน
ลูกหมื่นช้า แม่ขอเถอะลูก
มันอ้วน
แม่ขอนะ
มันหัวล้าน
เขาสะใจนะ
มันหน้าไม่รอ
แม่ขอลูก
เออเดี๋ยวไปคุยกับนั่นให้
ขอบคุณนะลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่ใช่ท่านล้านวัดสาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ข้าคือเท้าจะหมื่นช้านะ
อ๋อ
ข้าจะโทรมาบอกว่า ขอให้ท่านลดโทษให้ขุนช้างมันหน่อย
อ่า ตกลง
โอเค ทำดีมากท่านจะวันแม่ข้าคิดถึงแม่ว่ะ
งั้นมึงอ่ะ ไปพาบ้านมาจากแม่ขุนช้าง
เฮ้ย
พาขุนช้างมาจากบ้านแม่
เฮ้ย
พาแม่มาจากบ้านขุนช้าง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เออ
เออ
ทั้งสามคนได้มีการวางแผน
อ้าวแล้ววันนั้นอ่ะเป็นไงบ้างที่ไปหาแม่แม่กลับมาด้วยปะ
ไม่ได้กลับว่ะแม่ข้าติดฮอร์โมน ทำไงดีวะ
ข้าว่า มึงอ่ะ ต้องแกล้งป่วย แล้วเดี๋ยวให้คนอ่ะ ไปบอกแม่มึง แล้วแม่มึงต้องยอมใจอ่อนมาแน่เลยวะ
เดี๋ยวจะให้เจ้าอ่ะ
work ปะวะ
ไปบอกแม่ของเจ้าอ่ะ ว่าเจ้าป่วย
เรื่องชั่วๆนี่พวกเจ้าเก่งกันจังเลย
เอ้ย อย่าชมข้า
ไม่ต้องชม
ไหวแล้ววะ ป้าป้า
ฮะ
ลูกป้าป่วย ป้าไม่คิดจะไปเยี่ยมหน่อยอะ
ฮะ จริงเหรอ
ป่วยหนักมาก
ไม่ได้ละ
จะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ข้าต้องไปละ
ช้างได้ทราบเรื่องว่านางวันทองไปหาลูก จึงได้มาขอฎีกากับพระลานภาษา
ถ้าลานภาษา นางวันทองไม่อยู่กับข้าอีกแล้ว ท่านต้องจัดการเรื่องนางวันทองให้ข้านะ
เรื่องนางวันทองอีกแล้ว ข้าจะจัดการปัญหาให้เจ้า ทหาร ไปพาตัว นางวันทองกับขุนแผนมา
อันได้พาตัวขุนแผนและนางวันทองมาเพื่อตัดสิน
เจ้าจงเลือกมา เจ้าจะอยู่ใคร
ข้าเลือกไม่ได้พระรามภาษา
ที่เห็นน่ะพุงข้าอาจจะใหญ่ ไม่ได้ใหญ่แค่อย่างเดียวหรอกนะ
แต่ข้ารักเดียวใจเดียวนะ
ข้าเลือกไม่ได้พระรามภาษา ข้าเลือกไม่ได้
ตายซะ ทหาร พาตัวมันไป
ไปลุก
ลุก
คุณแผน เจ้าข้า
วันนี้เราจะมาทำฉากประหารนะครับพิเศษฟันมงนะครับห้องหกทับสิบเอ็ด ไปครับ
เดี๋ยวรู้เลยครับ
นี่ครับ
นางวันทองครับนางวันทอง
เฮ้ย เฮ้ยลง